สวัสดีครับผมช่างปอนนะครับก็วันนี้มาสาธิตวิธีการเปลี่ยน SSD นะครับ MacBook Pro A1278 เครื่องนี้เปลี่ยนไม่ยากครับ ยังอัปเกรดได้อยู่ ตอนนี้แกะฝาหลังแล้วเพื่อความรวดเร็วนะ
อ๋อเขาเปลี่ยนแบตด้วย
แล้วก็แบตเตอรี่นะครับที่สำคัญถอดออกก่อนด้วย อันนี้เป็น SSD นะอันนี้ผมสาธิตวิธีการเปลี่ยนนะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเองก็คือถอดแบตเตอรี่ออกก่อน เสร็จแล้วใช้ไขควง4แฉกนะครับ หยิบผิด ไขควง4แฉกนะไขน็อต2จุดตรงนี้ ตัวตรงนี้นะเราก็ใช้ไขควง5แฉก ไขมันออกมา แค่ไขครบทั้ง4ตัวครับ แล้วก็ใช้ ไอ้4ตัวเนี้ยกลับใส่เข้ากับ ฮาร์ดดิสก์อันใหม่ ถ้าใครที่มีเครื่องรุ่นนี้อยู่ก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะ แค่ระวังว่าต้องแกะแบตเตอรี่ออกก่อน ก็ไม่ยากครับได้แล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ